สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีวันนี้ผมจะมาสอนไพ่นะครับสอนไพ่ที่มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆครับที่ยิงไพ่ทุกอย่างมันมีมหัศจรรย์นะครับผมมีไพ่อยู่สองสำรับนะครับอันนี้อยู่ในกล่องนะครับอันนี้อยู่ในกล่องอันนี้เป็นคำทำนายเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคำทำนายเรียบร้อยแล้วเอออ่ะเป็นไพ่ธรรมดาโอเคเออนะครับอ่าเป็นไพ่ธรรมดาธรรมดาอ่าโอเคอ่าอ่ะปัดไพ่สองกองอยากได้กองไหนเออได้กองนี้นะเดี๋ยวเปิดมาดูอ่ะเบอร์เก้านะเออเบอร์เก้าโพแดงเก้าโพแดงเอาเก้าโพแดงแล้วใบอื่นมีเก้าโพแดงว่าไม่ใช่นะครับไม่ไม่มีนี่นี่ดูไม่มีเก้าโพแดงนะครับเป็นนี่เอ่อธรรมดาโอเคมีเก้าโพแดงอยู่ใบเดียวโอเคอ่ะตอนนี้เรามาสำหรับนี้นะโอเคออกมาดึงออกมานะครับเออนี่ปึ๊บอ๋อยังมีข้างในโอเคออกไปเลยอ่ะกรีดให้ดูอ่าโอเคสับให้ดูกรีดให้ดูอ่าให้ผู้ชมชี้เลยว่าจะเอาไปไหนอ่าตอนนี้มันมั่วอยู่ข้างในนี้แล้วเนี่ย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 อยู่ข้างในเนี่ยเออให้ผู้ชมชี้เอาเลยว่าใบไหนอ่าสมมติว่าผู้ชมชี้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 ตุ๊ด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 ผู้ชมเอาใบนี้โอเคผู้ชมเอาใบนี้หงายขึ้นมาเก้าโพแดงตรงกันเป๊ะเลยเออมันมหัศจรรย์มหัศจรรย์มากๆอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราจะเล่นให้มันขลังกว่านั้นอีกนี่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 เราเอาตาวิเศษเอาแว่นตาของเรานี่มองลงไปนี่มองลงไปมันจะมองเห็นเลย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 ใช่ไหมอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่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 มันอยู่ตรงนี้เย้เก้าโพแดงเลยเอออ่ะ มันรู้ได้ยังไงไม่ใช่แว่นวิเศษหรอกครับไม่ใช่แว่นวิเศษ เออที่เขารู้ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ ดู ว้า ไพ่ทุกตัวเป็นเก้าหมดเลยเป็นเก้าโพแดงหมดเลยเออ <laughs> อ่าเห็นไหมแต่อันนี้เป็นไพ่ธรรมดานะครับไพ่ธรรมดาอ่าไพ่ธรรมดานี่ ไพ่ธรรมดา อันนี้เก้ากระหลำตัดนะครับอืม มีเก้าโพแดงอยู่ใบเดียวอันนี้เออโอเคเออเล่นไม่ง่ายเล่นไม่ยากก็คือ ที่ทำให้ดูละ เพราะว่าเพียงแต่เราฟอสตัวนี้ไว้นะครับเราเตรียมตัวตัวนี้ไว้สมมติว่าอ่าเราเราจะเราจะตัดไปหลายๆกองเนี่ยตัดไปหลายๆกองเนี่ยให้เขาเลือกเราใบกองไหนถ้าเขาเลือกกองนี้เราเอากองนี้กลับมาเขาเลือกกองนี้เราเอากองนี้กลับมา กองนี้ใช่ไหมเออกองนี้ก็เปิดให้เขาดูเลยมันจะเป็นเก้าเห็นไหมน่ะเออแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า เออมันมีอยู่สามกองอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย ไปเลือกกองนี้ ก็เปิดให้เขาดูเลยมันเป็นเก้าเออโอเค อ่าเรียกเรียกเขาเรียกว่าอ่า แล้วแต่เราแล้วแล้วแล้วแต่เราจะจัดการสมมติเราเรียนเรื่องกิจอย่างนี้เออให้ผู้ชมบอกว่าหยุดนะหยุดเอ่อ ถ้าพอพอหยุดปั๊บเราก็เอาตัวนี้ให้เขาดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเออดึง ดึงมาอย่างเงี้ย ดึงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาพอหยุดอย่างนี้นะเราก็ดึงอย่างเงี้ยเราจับอย่างเงี้ยนะแต่เราดึงจากฝั่งนี้เนี่ยโอเคอย่างนี้ หรือไม่บางคนเขาดึงลงอย่างนี้นะครับ ดึงจากข้างหลังเนี่ย ดึงอ่าหยุดตรงนี้ใช่ไหมเขาดึงจากข้างหลัง เนี่ยเห็นไหม ดึงมาอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นเก้าโอเค เข้าใจแล้วนะ <laughs> โอเค